ครับพี่น้อง เอามาแก้มือนะครับหมายหน้าเขื่อนนะครับ อ่าพาดแกเพิ่นว่าเพิ่นสงสัยอยู่ว่าจังไดมาแก้มือบางอีกมือหนึงนะครับ เอามาล่อลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้มันสิเป็นจังได เปลี่ยนว่าทางเข้าเด้พี่น้องเพิ่นว่าไปเข้าอีกทางหนึงว่าหมานว่าซั่นพานแกว่า <laughs> เออเปลี่ยนมาอีกพระอีกทางหนึงครับมาหน้าเขื่อนครับมาหมายหน้าเขื่อนหน้าคือหน้าเขื่อนนะเนาะเขาเรียกเนาะนะแกเนาะ อ่าพาดแกว่าหน้าเขื่อนนี่แหละครับอ่านี่เจ้าหน้าที่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับผมก็สิฮอดหมายแล้วจังได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงสิหมานคือยังมื้อคืนบ่มื้อคืนนี่บ่าวบักแปรมีแต้มไม่ได้พี่น้องเด้อมื้อนี้มาลองลุ้นกันเบิ่งครับช่วงนี้หาหนูซะก่อนลุ้นนำกันยาวๆครับ ครับผมพี่น้อง นี่ครับฮอดหมายแล้วเด้อ มาฮอดหมายแล้ว มืดคือเก่าครับค่ำคือเก่า เดี๋ยวป้าปากแปรขอเฮ็ด งานจักหน่อยก่อนนะครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้ คักเลย ส่วนที่ได้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้ เอายังค่อยมาติดตามกันเบิ่งครับเดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ่ได้หยอดหลายเลยพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเมื่อยกองเขานี่แหละครับ มาปักแปลก ทางยางบางคนนี่ คนคนว่าคลิปยิงหนูโอ้ยเฮ็ดคักแต่ว่าซั่นลงหน่อยๆนึงก็เฮ็ดว่าซั่น มันลงน้ำบ่ได้พี่น้องจนหนาวอยู่นะครับ หยอดบ่ได้หลายครับมาคำส่วนที่ได้ มันจะนิ่งมาไหนดอกบ่มีกันสั่นคือเขาเจ้า บ่เปลี่ยนก็ได้หนูมันจะเริ่มแค่เริ่มรักแล้วครับ บ่คือทางเพิ่นหลายเด้พี่น้องไอ้หนูทางนี้บ่ได้หลาย นะครับกองเขาก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละครับ เห็นบ่พี่น้อง ซูมได้บ่บุกล้องก็ได้ พี่น้องเห็นกองเขาว่าปักแปรบ่นะครับ ใส่ธรรมชาติครับพี่น้องว่าทำบ่ได้ตัว หนูมันจะแคะครับ นี่ครับบรรยากาศมาแก้ไม้เขื่อนนะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง น้ำก็อยากลดแน่แล้วครับนาเขื่อน ว่าปักแปรบ่ใส่หลายพี่น้องใส่ได้สิบกว่ากองนี่นะครับ มันสิคำเรายังหางทางยางออกไปท่านที่สุดอยู่พี่น้อง ยังไปทำมารุ่นกับเรื่องมือแรงครับ นี่ครับกองเข้ากันนะ ยังก็มีแต่มายืมเพิ่นเลิศละเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่บ้านเพิ่นเด้ อันนี้เหลือท่า นี่ครับมาหัวนี่ละ เห็นป่ะพี่น้องที่ทางออกไปนี่ได้ป่ะนี่ เดี๋ยวขอเวลาทางทางยางก่อนเด้อครับเด้อยังค่อยพบพอกันมือแรงครับมารุ่นกันน้ำกันซอยกันหลายๆครับผม รุ่นต่อซอยกันต่อไปมือแรงสิมาเนาะมาเนาะ ครับทางแล้วแล้วครับ ไปรถกันบัดนี้บ่ไหวเมื่อยแห้งครับ มึงบรรยากาศพี่น้อง มืดบ่นะครับ บรรยากาศวิวบ้านนอกบ้านนาเขาครับ ไปไปรถพี่น้องไปกินน้ำกินท่ากันมาลุ้นกันต่อหมูแรงเงาๆครับ หางออกมาหัวดันนี่ละ ขออนุญาต ตั้งหลักก่อน เบิ่งมันสิเป็นแต่นั่นหลายอยู่พี่น้องมันมีแต่ปลาหนาม รอบปากแปรที่เบิ่งปลาหนามจะเข้า ครับพี่น้องครับ มีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว โอ้ยไทยเบิ่งบ่ทันพี่น้อง พองามๆนี่ล่ะ สี่ทุ่มแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้นั่นอยู่ที่คือสิแม่นได้แต้มเดียวนี่ล่ะเบิ่งทรง เดี๋ยวเบิ่งตามเลิกตามใหญ่คือว่าขี่อัดดากผู้ลูกสิคือสิได้อยู่ภาษาบ้านเฮาบ่คือสิหมานต่ออยู่คือจังใด เอาพี่น้องเอาลองติดตามกันเบิ่งเด้อครับเด้อว่าสิหมานบ่ทางผ่านแกก็ได้ คลิปนี้ก็คือถ้าจังใดถ้าบ่ได้เพิ่มก็สิไปให้เบิ่งซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง